งานความรักและก็โชคลาภวันเสาร์ วันนี้การงานของคนวันเสาร์นะคะ มีอุปสรรค ให้แก้ไขให้วางแผนการเงินรายรับรายจ่ายนะคะการซื้อการขายให้ดีนะคะวันนี้ การงานอย่าทำอะไรนอกลู่นอกทางในองค์กรของท่านไม่งั้นจะมีปัญหาในอนาคตระวังเรื่องคดีความระวังเกี่ยวกับเอกสารจะทำให้มีปัญหาต้องแก้ไขในอนาคตข้างหน้าก่อนเซ็น ให้ดูให้ดีการซื้อการขายเช่นกันนะคะวางแผนการเงินการงานให้รอบคอบวางแผนการตลาดให้ดีสำหรับนักค้านักขายใครทำงานแบบมียศมีตำแหน่งนะคะก่อนเซ็นใดๆอ่านให้รอบคอบวันนี้การงานควรวางแผนให้ดีค่ะอย่านอกลู่นอกทางอย่าทำอะไรนอกกฎนะคะภาษีนะคะ เกี่ยวกับภาษีนะคะ ร้านค้าเนี่ยจ่ายหรือยังนะคะเจ้าของกิจการนะวันนี้ดูดีๆด้วยนะคะการงานนะคะมีปัญหาให้แก้ไขแต่แก้ไขได้ส่วนการเงินนะคะดีมากๆเลยนะคะ การเงินลื่นไหลมีโอกาสเรื่องเงินเข้ามาอยู่เนืองๆนะคะการเงินดีค่ะ ปากเป็นเอดพูดแล้วได้ตังวาจาเป็นทรัพย์วันนี้นะคะ ส่วนความรัก โสด โสดแล้วดี นะคะโสดแล้วดีนะคะรักอิสระหรือนะคะไพ่จะบอกเป็นในๆว่าให้คุณอยู่โสดๆสวยๆแล้วคุณจะมีความสุขนะคะถ้ามีคู่แล้วจะ มีปัญหาไหมคนวันเสาร์ <laughs> หรือว่าช่วงนี้คนวันเสาร์จะได้เจอคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนเจอคนรูปร่างดีนะคะถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วนะคะเบื่อแฟนอยากหนีแฟนเที่ยวนะคะหรือไม่สนใจแฟนเลยช่วงนี้ไปสนใจเรื่องอื่นมากกว่าคู่ตัวเองหรือเปล่านะคะใส่ใจคู่รักนะคะไม่งั้นปัญหาจะเกิดนะสำหรับคนที่โสดเนี่ยดีจะได้เจอคนทางไกลโชคลาภวันนี้คนวันเสาร์โชคลาภเด่น สื่อนำโชคของคนวันเสาร์ก็คือเด็ก กุมาร เดินทางและจะมีโชคเบอร์โทรศัพท์คือสื่อนำโชคเลขคำนวณเลขใกล้ตัว สีมงคลสีเขียวสีแดงและสีขาว ทำบุญเสริมดวงทำบุญกับน้องหมาน้องแมวจรทำบุญกับเด็ก ทำบุญด้วยการไหว้เทพเทวดาที่อยู่อาศัยหรือไหว้พระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางหรือศาลหลักบ้านศาลหลักเมือง นะคะเลขมงคลเลขหน้าไพ่0147แล้วก็11สุขภาพปวดต้นคอ ปวดต้นคอมึนหัวเวียนหัวความดันความเครียด ข้อเท้าระวังเดินหกล้ม นะคะ ต้นคอมีปัญหานะคะ ปวดเมื่อยนะคะ ร่างกายนะคะ อ่ะแต่ยังไงถือว่าวันนี้คนวันเสาร์นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดวงดีค่ะนะคะ มีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ ทุกอย่างยังราบรื่น แก้ไขได้คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาดี มี sixth sense ที่แรงนะคะ มีปัญหาใดๆ แก้ไขได้ด้วยสติปัญญาของเรานะคะ เป็นนักแก้ไขที่ดีเยี่ยมนะคะอ่ะดวงดีค่ะ คนวันเสาร์นะคะ จบไปแล้วกับดวงรายวันนะคะ ดวงวันเกิดของท่านทั้ง 7 วัน ใครมาฟังไม่ทัน